สวัสดีตอน 6 โมง เอ้ย ตี 5 ครึ่งครับ มายามกับดักหนูกัน เป็นหมาย โอ้ จะเห็นไหมไม่รู้นะ ผมอยู่สันเขื่อนเนี่ยครับ ค่อนข้างรกครับ หนูไม่ค่อยอด เสียงกระรอกร้อง ดูที่จะมีตัวไหม จะมีสักแต้มไหม ไม่ได้คาดหวังอะไรไว้เลยนะครับ เทสหมายเฉย ฝนตกครับ ก่อนมาดักก็ตก พอดักเสร็จตอนเย็นก็ตกอีก กลางคืนก็พรำๆ แสๆ เหยื่อน้ำหอมซะด้วย ฉีดไปแล้วก็โดนฝนมันก็จะหายหอม อ้าว เฮ้ย กับมันลักลั่นหรือเปล่าเนี่ย นี่ครับ ยางรองเท้าที่เสียบไว้หายครับ กับก็ลั่น <laughs> เออ อย่างนี้ก็มีด้วย อย่างนี้ก็มีด้วย เออ ไปตายตรงไหนก็คงไม่ติดอะ เชือกไม่ตึง ติดตรงดิ้นเชือกตึง คาดหวัง 50% ในหลังนี้ ตรงไหนอีก อ้าว หลังนี้ติดนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ยางรองเท้าครับ นี่เป็นพุกเล็กครับ แกะเชือกก่อน พุกเล็กเข้า เดี๋ยวไปดูทางในนี้อีกหลังนึง พลาดไปหนึ่ง ข้างในนี่มั่วครับ มั่วครับ มั่วจริงๆ ครับ ขี้ใต้ โอ้ หลังนี้ขี้ใต้ครับ ที่หายหลังแรกเนี่ย ไม่ใช่ยางรองเท้าครับ ขี้ใต้ พุกเล็ก พุกเล็ก เอาลุ้นพุกใหญ่นะเนี่ย ตรงนี้มันไม่มีร่องรอยอะไรเลย ดักมั่วๆ ดักสาม ลั่นสอง ได้หนึ่ง นี่มันเอาขี้ใต้ไปกินได้ยังไงเนี่ย โอ้ย โอ้ น้ำค้างเปียกกล้องเลย <laughs> จะมืดครับ จะมืดหน่อยครับ ไม่ได้มีแสงสว่างช่วยนะครับ แค่หน้าไฟกับไฟแฟลช โอเคครับ เดี๋ยวลงไปเจอกันข้างล่างอีกสามหลังเนี่ยนะครับ ตามไฟเนี่ยนะครับ เดี๋ยวขอหยุดวิดีโอไว้ก่อน โอเคครับ ลงมาแล้ว ลุยกันเลย รู้สึกว่าตรงไฟนี้จะหลังหนึ่งนะ สามหลังทอดนี้ก็มั่วครับ ไม่ได้คาดหวังอะไรเลย ไม่มีร่องรอยอะไรที่ชัดเจนเลย มันรก หนูมันไม่อดด้วย อยู่กับแหล่งน้ำเลย มีหอยกินด้วย เอ้า ฟุกไปครับ <laughs> เหยื่อน้ำหอม <laughs> เอา ได้ตัว ได้ตัว ได้การ เออ ไม่คาดหวังเลยเนี่ย ไปดูดิ หนูอะไร โอ้ ลูกพุกใหญ่นะครับ เห็นไหมครับ ตีนมักเอฟเลย หนึ่งแต้ม เดี๋ยวลุ้นอีกสองหลัง นี่ตัวแม่มันไปไหนเอ่ย นี่กบร้องดีจัง จำไม่ได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวครับ กลับหายครับ เดี๋ยวขอวางก่อน กลับหายไปไหน กลับหายไปไหน เอ้า ไม่หายครับ อยู่ครับ อุ้ย ตกใจหมด ไม่มีตัวนะครับ ผมบอกแล้ว ผมยัดมั่วๆ ตัวนี้จะเป็นน้ำหอมงอมแงมนะครับ ตรงไหนอีกเนี่ย โอ้ย จำทิศผิด จำทิศไม่ถูกละ ลงทิศกับลงทิศ ตรงนี้ก็รู้สึกว่าจะยัดส่งๆเหมือนกัน นั่นไง นี่ครับ ยัดมาเผื่อพวกหนูใหญ่มากินหอยครับ แต่ฉีดน้ำหอมมันเปียกหมดเลยครับ เนี่ย เปียกน้ำฝุ่นน้ำอะไร น้ำหอมมันก็เลยไม่หอม นี่เนี่ยปัญหาหน้าฝนของน้ำหอม ตรงนี้สามหลังก็ได้หนึ่งแต้ม ผมเอาหนูออกไปวางไว้นู่นนะ เนี่ยเดี๋ยวได้ที่หลุดที่อะไรไป โอเคครับ เดี๋ยวไปหมายต่อไปเลย อันนู้นลายทางไปเลย ติดตามครับ โอเคครับ มาถึงแล้วครับ อีกหนึ่งหมาย ไม่มีนะครับ หลังนี้ โอ้ย เดี๋ยว ขออนุญาตแกะ มัดเงินตายซะแล้ว กะตัวใหญ่เลยนะเนี่ย กะตัวใหญ่เลย มัดเงินตาย มันมีรอยกัดหญ้าอยู่ตรงไฟนะครับ ตรงทางลง นี่ครับ รอยกัดอยู่ตรงเนี้ย แล้วตรงนี้ก็เป็นทางลง มันใกล้ทางจัด เหลืออีกหลัง จะรอดทั้งหมาไหมในอีกหลังนึงอะ นู่น นั่งรอกันเต็มไปหมด โอ้ย ไป กบร้องครับ นี่อยู่แอ่งนี้นะ นี่จำไม่ได้แล้วเมื่อวานลงตรงไหนเนี่ย ตรงนี้มันก็ไม่รู้ ดูที่จะมีผลงานไหม ไม่มี ไม่มีครับ ฝนมันตก มันก็มีรอยคุ้ยนะ เนี่ย เห็นไหมครับ คาดหวังไว้เหมือนกันนะเนี่ย แต่ยังว่านั่นแหละ หมา ไม่ใช่น้อย เดี๋ยวมาซ้ำครับ เดี๋ยวเอาเหยื่อข้าวโพดมาซ้ำ รอยกัดรอยคุ้ยเขี่ย เดี๋ยวไปสรุปผลงานที่รถครับ สองแต้มครับ พอได้ปิ้งได้คั่วอยู่ ตัวกำลังสวยครับ นี่นะครับ ตัวนี่เล็กไม่ใหญ่ เต็มกำพอดี เหยื่องอมแงมนะครับ ขี้ใต้ไม่เข้าเลย เข้าครับ เข้าแล้วมันหลุด ขี้ใต้ลงสองหลังเข้าหนึ่งหลัง แต่ไม่ได้ตัว เหลือก็น้ำหอมงอมแงม เจ็ดแปดหลังเนี่ย มาตรฐานเลย เจ็ดแปดหลังก็อยู่ที่ประมาณเนี้ย สองแต้มขั้นต่ำ โอเคครับ ฝากติดตามคลิปด้วยครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ สวัสดีครับ